เฮ้ยเจ๋งเลย
ได้ยินเนี่ยได้ยินเนี่ยเป๊ะ
เอ้ย
ปืนสาด
โอ้ ไปแล้วต้นไม้พังศาสตร์ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
ยิงกระหนมยิงกระหนมยิงเลย
ไปนู่นไหนวะ
เป็นอะไรตรงนู่นล่ะ
โอ้
อยากตรงนู่นชัวร์
โอ้
อยากตรง ไอ้เนี่ยปืนนี่แม่งใหญ่แต่วะ ไหนวะ ไหนลูกวะ ไม่เห็นลูกเลยไอ้เหี้ย แม่ง
ลูกมันอยู่ไหนอ่ะ
นี่กูดูมันเป็นลูกสีแดงๆเลยนะ
เห็นรถถังปะ
น่ะ
นี่วิ่งโคตรเท่ เดี๋ยวร้อยรถเลย
โอ้เฮียโก้ไอ้ เวลาเรานั่งระบายใจอ่ะ
เอาอย่างนี้
เดี๋ยวนี้ ช้าๆเนาะ ว่าเดี๋ยวมันก็จอด
ไม่ดูแล้วกูดูแต่นี่ ไม่ดูเขาละ
ไปดูบนเขาแล้ว
กูดูรถถังวิ่งอยู่
ได้ยินแต่เสียงปืนเนี่ย
ขนาดคนน่ะวิ่งเลย
แม่งเป็นวงกลมเลยอ่ะ
เนี่ยคนวิ่งเลย ไม่รู้นู่น
โอ้ยิงโคตรเท่
โอ้ยมึงดูควันมันเป็นวงกลมเลย
พื้นแม่งสั่นเลยเว้ย
วงกลมเลยเหี้ยด้วย เป็นวงเลยสัตว์
เป็นวงแผ่กระจายอ่ะเนาะ มันเปิดบนอากาศหรือเปล่าวะเนี่ย
อ๋อรถถังไงรถถัง
อยู่บ้านอยู่บ้านแถวนี้ก็นอนยากกล้องไปแล้วกูลอกกล้องมาจากไหนกล้องมาจากนี่
อ่ะ กล้องกล้องตายแล้วกล้องว่า เฮ้ยนี่ไงรถถังมันจอดตรงนี้ยิงนี่
อ่ะเห็นแล้ว
เฮียกล้องไม่ไปแล้ว
หลายลูกเลยยังไปไม่ถึงที
ไหนยิงไหมล่ะถังบุ้มบุ้มบุ้ม เห็นไหมเห็นไหม
นั่งตรงนี้ได้ไหม
ฮะ
นั่งตรงนี้ได้ไหม
เกลียดเหรอนั่งเองก่อน
เนี่ย
ได้ยินเสียงโต้ลมเนาะ
เพื่อนอ่ะมันยิงออกมา
ของอันเนี้ย จอดโชว์
เสียงยิง
จอดโชว์ แปะ จังโคตรหลายลูกอ่ะ
ยิงอ่ะ ลูกนู่น นะ
โอ้
ไหนวะ
ใกล้แล้ววะ
เฮ้ยลูกคุณ
แก้มแก้ม แก้มอะไร โอ้มือแก้มแล้วกันนี้กลัวสัตว์ กลัวไอ้ กลัวอะไร นี่หนังโต้ลมเลยนะ
ไหน
โคตรโต้ลม
โอ้ โอ้โหแม่งสัตว์
ไฟมาก่อนเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
กูอยู่ใกล้ๆกูยังกูเป็นรถถังกูยังออก แล้วคนยิงมีไหม
แตก
คนยิงคนยิงมันเป็นไงวะ
ฮะ กลัวบังกล้องเขา
เออ ยิงไว้ยิงไง
เร็วเร็วเหนือเสียง
ไปหลังประมาณ เสียหูแตกหูหยี
เรือเรือแตกขนาดอยู่ไกลๆนะ เอ้าใครมาเล่นระเบิดขวดตรงนี้
สไนเหรอ เสียงแตกจริง
ยิงยิงอะไรวะเนี่ย แต่ใครยิงปืนวะ
ไม่ใช่หรอกยิงขึ้นฟ้าคงตกใส่หัวคนพอดีเลย
ยิงเมีย เฉยๆ
ยิงกันในป่า มีตี
โอ้ยบ้านรวยเลย
ปืนขึ้นฟ้าเลย
โอ้
รู้สึกมันที่กูรู้สึกมัน
แม่งสั่นมาเลยอ่ะ
โอ้นี่มึงยิงใกล้ๆกูเลย ยิงใกล้ๆกูเลย
ไอ้แบงค์ทำไมมันแบบไฟมันขึ้นมา ไฟมันไฟมันขึ้นมา ไฟอะแบบไฟมันขึ้นตรงป่านะ มาแล้ว
รอรอ ไม่ใช่ เอ็ม สิบหก ติดรถ
<laughs>
มันไม่วอซีเลยว่ะ แม่งในเมืองดังหมดเลย
เก็บไว้เยอะ เอาเลย
อ๋อจริงๆไม่ต้อง ว่ามันดังแต่ว่ามันเป็นระเบิด ไอ้นี่มันเสียงปืนอะไรวะ พาไปก่อนพาไปก่อนเสียงนี่
โอ้โอ้
โอ้ยมาไปมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยฆ่ามัน
เขามาบุก
ซูมเนี่ยซูมได้ไหม
ได้
เกือบไม่เห็น
เออ
ต้นไม้วิ่งได้
มันมัน Company of Heroes อะ
เลยเนี่ย
มัน Company of Heroes แม่งมาแล้วแม่งระเบิดลงแม่งหมอบหมดเลย
คอมพิวตี้
Call of Duty ไอ้ภาคสงครามโลกอ่ะ โอ้ โชคดีแม่ง
ไม่รู้จะถ่ายมุมไหนเนี่ย
เราถามกันแล้วเว้ย อะไรวะ
ผ่านมา
สติงเลสติงเล
เอาเขาก็เล็งเขามีแค่นี้เลยเนี่ย เพราะหาที่ว่างระยะ รัศมีระเบิดได้ ไม่นั้นลงไปเรียกบอกว่าแบบ เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยวิ่งล้างป่าไปเอารถถัง ก่อนจะก่อนจะถึงรถถังไอ้เหี้ยมึงโดนเหี้ยอะไรแดกตายแล้วล้างป่าไปละ
ไปด้วย
วิ่งไกลพะ
อ๋อ บ้านบ้านนี้ใครมีเหี้ยอะไรกัน
บังไฟบังไฟ
ไอ้เงียบ
เห็นได้รู้เลยนะเห็นได้นู่นแล้วโอ้ตุ้มบานจัดสรรนี่อ่ะมีปัญหากันใหญ่เลยเนี่ย
ใกล้ๆลูกของแฟน
ไม่ใช่แม่งยิงยิงมาหน้าตกตรงนี้อะแม่งกระสุนด้าน
แค่สองคัน
โอ้ โคตรโชคดีไปทำบุญไว้แล้วนะ
คนยิงในรถอ่ะ ว่าสัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ย กูจะอื้อแล้วไอ้เหี้ย
ลูกลูกเมื่อกี้แม่งเหมือนยิงลูกเมื่อกี้แม่งเหมือนยิงข้ามหัวไปตกข้างหลังเราอ่ะ
กูรู้ทางหายไปไหนหมดวะ
เป็นดอกเห็ดเลย
น่าจะเอานิวเคลียร์มาลงเนาะ
เฮ้ยเห็นภาพก่อนค่อยปิด
กลับบ้านไม่ต้องไปหาหมอแล้วเนี่ย
เพราะเสียงมันช้ากว่า
ความเป็นเรื่องเป็นยอยเหี้ย ความเป็นเรื่องเป็นยอย แม่งจินตนาการคนล้ำเลยครับ
ฟังดู
อ๋อแก๊สน้ำตาครับ แก๊สน้ำตาครับ แล้วเกิดเขาพลาดมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
ยิงโชว์หน่อยแล้วอยากยิงโชว์ยิงตรงนี้ถางป่า กูแตกอ่ะ
ไอเสียงปืนนี่มาจากมาจากไหนไม่รู้
เออ ฟังไม่รู้เรื่อง
กูว่าข้างหลังเลย
เหมือนกูไม่
เออ
แม่งมันมันถือ
โอ้
ขี้หูไหล
ยิ่งกว่าโปรดีอีก ลำโพงโรงหนังยังไม่ดังแล้วเนี่ย
เอ้ฝั่งนี้ออกแล้ว ออกแล้วไปแล้วครับ นี่ไปแล้วหอหน่อย
ออกไปแล้ว
เอ้นัดนัดนัดสอยล่วง
ไม่ดังในคลิป โปรไม่มาดูคลิปมันดัง มันไม่ยิง จุดเอามากกว่ามันเบาไม่จุด
เรากลับบ้านตอนไหนวะ เรากลับบ้านตอนไหนวะ
ตอนเที่ยงต้องกลับมาจาก
เขาบอกไหมว่าจะกลับตอนไหน
นี่ประมาณเที่ยง
โอ้
เอ้ยหากล้องสองทางไกลให้กู
ฟังระเบิดระเบิดมันแรงเหรอวะ ลูกเดียวทำไมมันแรง ว่ามันอาจจะระเบิดรถถังได้วะขนาดนี้ ลูกเดียว
เอซีบุหรี่อ่ะ กระจายไปเลย
ยิงเล่นเล่นเป้าจน
เอฟเฟกต์
ต้นไม้มุนมุน บอกเลยเกียร์ต้นไม้ร่มเลย ไอ้คันตรงนี้มันจอดตรงไหนกัน
พักเนาะไม่โชว์แล้วโอ้ตู้มแต่ตรงเนี้ย
เผาอย่างเดียว
เผาแม่งเลยเฮียแล้วบอก
เอาเองผมรับผิดชอบเอง
อ๋อ
ตายไปเลย
เนี่ยนะ
จริงก็อยากให้มันอ่ะมันต้องมีเครื่องบินมาทิ้งนาปาล์มนี้
กูก็ลงเบ็ดทิศเลยมันพัดพัดทางเราเฉยวะเดี๋ยวเลย ไม่แม่กูหรอก
ยิงพ่อยิงมา บ้าแล้ว
พวกไอ้รถถังก็ยิงเลย ไอ้พวกอยู่ไอ้พวกวิ่งอยู่ก็โอ้ตายกูตายกูตายกู ไอ้เนี่ยไปเพื่อนบ้าน อะไรใครรู้บ้าง ใคร มือนะ เสียเส้นเลยเยอะ
แต่ถ้าเอ
กูอะหลายช็อตเด็ดมาก ครั้งแรกที่
จริงๆถึงเวลาจริงยากนะเนี่ย ถ้า ถึงเวลาจริงถ้าเรารู้ว่าซุ่มซุ่มอยู่แถวๆนั้นซุ่มคนเยอะ แล้วแบบ คือเนียนๆไม่อยู่แถวเนี้ย
ออกมาละ
รู้หมดแล้วเราก็ตัดตัดช่องขึ้นไป ถ้าเรารู้นะเราก็ตัดช่องไป ตัดสายแบบสายเงียบๆเออชนะแน่นอน
คิว อี
คน คนขับคนเดียวเลยเนี่ยที่ขับรถเรา ไม่รู้อ่ะ คนขับคนเดียวกันขับรถมาบอกว่าเฮ้ยคันนี้มันไม่น่าห่วงแต่คันนั้นน่ะน่าห่วง
ตายเหี้ย
เออจังหวะนั้นถ้าเกิดโอกาสโดนยิงอะเยอะ
แต่ว่าตกอย่างนี้อ่ะ
นั่นแหละเอาเอา อาร์ พี จี มาใส่นะจะได้สมจริงอะ
ตายแล้ว ถ้าหอบแบบเนี้ยนานคนเจ็บตายพอดี ก็อย่าง ไอ้ ที่ เป็นของอยู่ คนไทย ก็บอกว่า ไอ้นักบิน บอกว่าเพราะว่ามันอยู่ พอพอ บอกว่านักบินสมัยสงครามเวียดนามอ่ะรอโอ้ย เนี่ยเพราะว่า
แปะมึงอย่าลืมกดนะเว้ย
เป็นชั่วโมงไอ้สัส
นี่เหมือนยิงเปิดทางนี่
คนคนอยู่นู้นกูมีที่ว่าฟ้าไม่เกิดอะไรที่อะไร
ไอ้ที่เงียบไปเอาแม็กอยู่ใช่ไหม เออส่วนเรื่องเงียบ
นี่มาเอ้มากัน มากัน
มดมาแล้วก็มดมดวิ่งมาครับมดแตกลัง
เฮ้ยมดแตก
มีอีกเหรอ
ซาซา
ที่บ้านที่บ้าน
ไอ้วัดนี่ว่าวัดวัด
หมายชุดนะ
คอมมานโดคอมมานโด
เฉียดด้วย
คอมมานโด
เออ ที่บ้าน
ไปไป นี่จู่โจมแบบเร็วเนี่ย ปั๊บเลยเนี่ย
โทยี่เส ขายยาบ้า ขอโทยี่เสบุ
สไนต่อต้านทหาร จะหมด ยิงคนก็ได้ ถ้ายิงรถถังกันถ้าสมัยนี้ถ้าบอกไป แล้ว
ขวาเหี้ยแม่งข้ามหัวไปมาแม่งผวาอยู่ไหนเลย สักพักหนึ่งเต็มกระจุกเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้านั่งนั่งตุ้ม
เต็มกระจุก
เออ
โดน
ไปดูนี่มันอยู่
<laughs>
เนี่ยถล่มภูเขาเลย
เสียงสั่นจากไหนวะ แม่งแม่งไปไปไปอะ
เนี่ย ตอนแรกมันวิ่งมานี่ไม่ใช่เหรอ
เออ แม่งไปนู่นละตรงเหลืองอะ
มันยิงนี่เลยมันยิงใกล้ๆเลยเนี่ย จะเริ่มแล้วที่นี่กระสุนปืนใหญ่กระสุนตัวไหนขามหัวหมด
แต่แม่งกระสุนดานตกมาปุ๊บตรงนี้นะ โอ้ กลิ่นไหม้มาเลย
อีนี่เลยไหม ไม่ต้องมารู้อย่างนี้เหรอ
โอ้
ภาวะพะวงแล้วนะ สนุกกันใหญ่เลยที่นี่อันนี้ก็ยิงกันหนึ่งก็ยิง
เป็น เป็นกัน โอ้โหแม่งเหม็นเลยอะ เป็นกันปลาแล้วเป็นกันปลาแล้ว
ขากลับลงมาเก็บปลอกกระสุนขาย ไปได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
สามสองหนึ่ง
ทองเหลืองอะ
โอ้ย แม่งแม่งหายเหี้ย
โอ้
แม่ง
แม่งสั่นมาเลยอ่ะ
ให้หูแตกเลย
เอ้ยมึงเห็นสองคันจอดอยู่ข้างล่างไหมเย็ดแม่งยิงกันนักใช่ไหมสัตว์ เฮ้ยคันนั้นเตรียมยิงแล้วมึงคอยดู เนี่ย
เนี่ยเนี่ย
คอยดูคอยดู
พอพื้นที่ภาคสี่ที่รถถังมันบุกเข้าไปแล้วเราวิ่งไปข้างๆไปยิง
เนี่ยถ้าถ้าคันนี้จอดปุ๊บมึงคอยดูยิงเลย
จะหน่วงก่อนพอเดี๋ยวพอมันยิงไปปุ๊บมันจะหน่วงคอยสังเกตดีๆ
แล้วจอดแล้ว ปิดหูเลยสัตว์
เล็งเล็งอยู่
เล็งเล็งอยู่เล็งอยู่ เล็งอยู่เล็ง
โอ้
กูบอกแล้วเล็งอยู่ไอ้เหี้ย
ข้างหน้ากระเด็นเฉยๆแต่มันไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอคิงไทเกอร์นะ
เฮ้ยมึงรู้ไหมเขาทำอะไรกัน
คิงไทเกอร์
เขาล่ากิ้งก่าเว้ย
ลูกเสือชาวบ้านเนี่ยลูกเสือชาวบ้าน
เขาล่ากิ้งก่าอยู่เว้ย
อันนี้เขาฝึกลูกเสือชาวบ้านไงแค่แบบเอาของมาเสริมไม่เฉยลูกเสือชาวบ้านอันนี้แค่ของเสริมใช่ไหม
โอ้
ไปยิงขนาดนี้โอ้ เริ่มราคา
อันนี้กาวเอามดป่าเลย เห็นไหมน่ะมีนกบินสักตัวไหม เห็นนกบินมาสักตัวไหม
เพราะวันนี้มีไม่เห็นคนทำนาเลย
ตั้งแต่เช้าตั้งแต่มาอยู่นี่เห็นแต่ผีเสื้ออยู่ตัวเดียว
เออเห็นรถถังเราเห็นรถถังไม่อยากเล่นเป็น World of Tanks เลย
ถ้าเอาไทเกอร์เข้ามาก็ประมาณประมาณรถถัง
อยากเอา Panther
ก็ดีนะ
แต่นี้เขาเขาไม่ได้สู้กันที่ก่อน
สมัยก่อนอย่างไทเกอร์อะไรเงี้ย แต่สมัยเนี้ย ไอ้บ้าง แมน พอเรื่องแมนเออแบบทีก็สวยไงของรัสเซีย
ชอบชอบเออเลมเปิดของเยอรมัน
แล้วเปิดแล้วเปิดทู ที่ชอบเอหก
เดี๋ยว
แล้วเปิดเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกแล้วตอนนี้
แต่แพง
แต่อินโดนีเซียมีประการ
อินโดนีเซีย
รถรถที่วิ่งได้คือรถที่ใช้ในสงครามเท่านั้น เออแต่รถถังส่วนใหญ่เขาจะเอาขึ้นรถบรรทุกแล้วค่อยไป แต่แม่งแมคโครรถไถอะไรแม่งวิ่งถนนตัดเลยเนี่ย อันนี้ขนาดเขาอนุญาตให้ใช้เขายังไม่ใช้เลยคิดดูดิ ไอ้รถที่เขาไม่อนุญาตแม่งใช้